เฮ้ยนี่ทำอะไรของแกเนี่ยฮะ ชอบโชว์มากใช่ไหมฉันถ่ายคนทั้งโลกเห็นเลย เล็กกับไม้จิ้มฟันขนาดเนี้ยยังชอบโชว์อีก
เป็นบ้าไปแล้วเหรออุ้ย
จะไปไหน นี่คือวิธีสะท้อนให้เห็นความจริงของคนพวกนี้
ที่รักให้อภัยผมนะครับนะนะนะ
คุณเป็นใครเนี่ยฉันไม่รู้จักคุณนะ
ผมสัญญานะผมจะไม่ยุ่งผู้หญิงคนนั้นอีกนะ
นี่ปล่อยฉันเลยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ที่รักกลับด้วยกันนะ
ปล่อยสิ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
อ๋อผัวเมียทะเลาะครับไม่มีอะไร ที่รัก
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ได้ ฉันจะเล่นตามเกมให้ดู นี่ คุณนอกใจฉันเนี่ยยังมีหน้ากลับมาหาฉันอีกเหรอ
ทีนี้ต้องถ่ายคลิปไว้
ใครใช้คุณนิสัยไม่ดีแบบนี้ฮะทำร้ายจิตใจฉันทำไมทำไมถึงทำตัวมีศีลธรรมแบบนี้
คุณทำอะไรของคุณอ่ะรับผิดชอบมาเลยนะ เฮ้ยรับผิดชอบมาดิเฮ้ยจะไปไหนรับผิดชอบก่อน
และนี่คือการกวาดล้างศีลธรรมและปกป้องตัวฉันเอง และคนอื่นที่โดนเหมือนกับฉัน
เฮ้ยนี่ คุณ
เรียกผมเหรอ
คุณจับก้นฉันเหรอ
ก็คุณแต่งตัวกระโปรงสั้นขนาดนี้ดูก็รู้ว่าคุณต้องการอะไรหรือว่าอยากโดนอีก เฮ้ย นี่คุณบ้าไหมเนี่ยมาจับก้นผมทำไม
ก้นย้วยมากเลยอ่ะเละมากคราวหน้าคราวหลังหัดออกกำลังกายบ้างนะ
อีลูกจิตมาจับก้นผู้ชาย
จะรีบไปไหนอยากจับอยู่เลย
เฮ้ย ผู้หญิงหน้าไม่อายเลยอ่ะสมัยเนี้ย
ฉันจับก้นเขาไม่ใช่ก้นคุณซะหน่อยอิจฉาได้ไงคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
เจนเจรู้ป่ะ ที่เฟิร์สได้โปรเจกต์ใหม่ก็เพราะว่าแอบไปนอนกับบอสมาเว้ย
แล้วนายรู้ปะ เฟิร์นนะวันๆไปแต่ที่แบบนั้นอ่ะจะให้มองเป็นอย่างอื่นได้ไง
ในเมื่อทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเราเริ่มประชุมกันเนาะ
บอสคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าขอรบกวนเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ คุณจุนเจือคะฉันขอถามคุณหน่อยนะคะปากคุณเนี่ยเชื่อมต่อกับลำไส้เหรอ ทำไมปากคุณถึงได้เสียเสียแบบนี้อะฮะ แล้วก็ช่วยบอกฉันหน่อยค่ะ ว่าฉันกับบอสเนี่ยเคยไปด้วยกันที่ไหนเมื่อไหร่ แล้วก็เคยนอนด้วยกันตอนไหนไม่ทราบค่ะ
นี่ พวกคุณสองคนนี่ใส่ร้ายผมเหรอฮะ
ไม่ใช่งั้นนะครับบอส
อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะ คุณจุนเจือ ทำไมคุณถึงดูสนใจในตัวฉันจังเลยอะ เอ๊ะ หรือว่า คุณก็ชอบไปที่แบบนั้นเฮ้ยหรือว่าความจริงแล้วทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่นั่นคะ เราก็คนกันเองอะบอกกันก็ได้ค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าฉันจะได้เรียกคุณมาบริการ
เธอก็ไม่ใช่คนดีเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะฉันมันไม่ใช่คนดี ส่วนพวกคุณสองคนเนี่ย มันก็ไอ้ขยะสังคม อย่าคิดว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ ฉันคนหนึ่งนี่แหละ ที่จะไม่ยอมเป็นฝ่ายโดนกระทำ